คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลโคกสำราญ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ตั้งอยู่ที่บ้านดอนมะซ่อม หมู่ที่ 4 ตำบลโคกสำราญ มีโครงสร้างคณะทำงานดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมบูรณ์เงาศรี หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวลจันทร์คำไข่ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพียงกิจโคตโน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิสัยสิงห์การคณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางกมลสากสิงห์ คณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารุภาแสงตา คณะทำงานขับเคลื่อน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางภูนทรัพย์มาลีบุตร คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมปีดาไม่ได้พ้อง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลโคกสำราญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประหยัดเสมอพักค่ะ เป็นเลขานุการคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญค่ะ สวัสดีค่ะ
บทบาทหน้าที่ ตรวจสอบความถูกต้องของโครงการของสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ยื่นขอรับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเบื้องต้น ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจกับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในเขตพื้นที่ตำบล ติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในเขตพื้นที่ตำบล รายงานผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค ให้อกสอทราบ และปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามข้อบังคับ หรือตามที่คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมอบหมาย มีจำนวนสมาชิก 2 ประเภท 1. ประเภทองค์กร จำนวน 16 องค์กร 2. ประเภทบุคคลธรรมดา จำนวน 4,101 คน จำนวนโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึงปัจจุบัน ได้รับอนุมัติจำนวน 40 โครงการ จำนวนเงินที่ได้รับอนุมัติทั้งสิ้น 2,875,275 บาท การสนับสนุนกลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบล ให้ลงทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป อีกทั้งส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพ ร่วมออกบูธ จัดแสดงจำหน่ายสินค้าในงานประเพณีต่างๆ ที่หน่วยงานราชการจัดขึ้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างภาคีเครือข่ายในพื้นที่เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน เช่น ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีตำบลโคกสำราญ จากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสำราญ โครงการอบรมอาชีพ การประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ การจับจีบผ้าประดับอาคาร การฝึกอบรมเพาะเห็ดฟาง เป็นต้น ผลงานเด่น ส่งเสริมการดำเนินโครงการของสมาชิกที่ยืมเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลไกในการส่งเสริมให้สมาชิกได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ เพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ หรือเสริมสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจให้แก่สตรี และได้มีบทบาทในการเฝ้าระวังดูแล แก้ไขปัญหาของสตรี ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรี นำไปสู่การสร้างสวัสดิภาพ หรือสวัสดิการเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของสตรีและผู้ด้อยโอกาสอื่นๆ ในสังคม ดังนั้น คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลโคกสำราญ จึงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุนกลุ่มอาชีพที่ยืมเงินทุนหมุนเวียน เพื่อนำไปประกอบอาชีพ จนประสบผลสำเร็จ มีอาชีพและมีรายได้เสริม สามารถต่อยอดเป็นสินค้าโอท็อปได้
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลโคกสำราญ ขอบคุณค่ะ